กิจกรรมสืบเสาะอิสระ โครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่อง การสร้างเงาสัตว์แสนน่ารัก โรงเรียนบ้านกระโดนค้อ กระโดนค้อผดุงวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง อะไรเอ่ย สีดำๆ ตามตัวเราไปทุกที่ที่มีแสง เงานั่นเอง
คุณครูคะ เงาสามารถสร้างเป็นรูปสัตว์ได้ไหมคะ
มีอุปกรณ์ใช้ในการหาคำตอบดังนี้ ไฟฉาย แกนกระดาษทิชชู่ พลาสติกแรปอาหาร หนังยาง กรรไกร กระดาษสีดำ เทปสองหน้า การทำกิจกรรม ตัดกระดาษสีดำออกเป็นรูปร่างสัตว์ต่างๆ นำพลาสติกแรปห่อปลายแกนกระดาษทิชชู่ด้านหนึ่ง แล้วใช้หนังยางรัดไว้ จากนั้นนำกระดาษที่ตัดแล้วแปะลงที่พลาสติกแรป ฉายไฟผ่านแกนกระดาษทิชชู่อีกด้านหนึ่งไปที่กำแพง จะเห็นเงารูปสัตว์ปรากฏขึ้น สรุปกิจกรรมดังนี้ เมื่อเราส่องแสงไปที่วัตถุก็จะสามารถมองเห็นวัตถุนั้นได้ และในบริเวณที่วัตถุนั้นบดบังแสงอยู่ก็จะเกิดเป็นเงาสีดำอยู่ข้างหลังของวัตถุนั้น เงาจะอยู่ฝั่งตรงข้ามของวัตถุเสมอ เรียกได้ว่าเมื่อมีเงาก็ต้องมีแสง เมื่อมีแสงก็จะต้องเกิดเงา การค้นพบของนักเรียน พบว่าเงาสามารถสร้างเป็นรูปสัตว์ได้
โรงเรียนบ้านกระโดนค้อ กระโดนค้อผดุงวิทยา สพป.สุรินทร์เขตหนึ่ง ขอขอบคุณค่ะ